เยอะสุดชนะ
อ่ะแล้วครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะไลฟ์แล้ว
โอเค
ถ่ายทอดแห้งนะครับ
โอเคครับตอนนี้ผมทีมไม่จิ้มเขาโดนจิ้มแข่งกับท่าน cK ครับตอนนี้
เดี๋ยวนะครับตอนนี้
โอเค
ใช่แล้ว โอเคครับ
อันนี้เขาเริ่มไลฟ์ใช่ไหมเนี่ย
ขอ โอเคครับ เริ่มครับผม ไป เดี๋ยวนะ ผมเกิดก่อน
โอเคเดี๋ยวผมลงล่างนะ
ไป ท่าน GP ไปกับผมนะ G ไป C C C GP ไปกับผม
ไปซีใช่ ไหม
พยายามทำลายสิ่งกีดขวางใดๆทั้งสิ้นโอเคนะ
ใช่ถ้าในห้องเอา C4 หรืออะไรระเบิดเลยนะ
เฮ้ยไอจีเดไม่สามสี่คนเนี่ย
โอ
สอง้
9
SGDA 3 Medic 2ฮะโอ้กำลังดีแหละ
ผมใช้ AEK
สองสองเลคอนหนึ่งแค่นั้นแหละ
ท่านแก๊ปก็ใช้
ไป
ไป พร้อม
เฮ้ยคนถือ
ไปครับ
ไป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 
ไป
ยึดคนเดียวก็พอมั้ง
แต่
ไปบนนะไปบนนะไปบนไปบน
เขาไปนั่นแหละ
แล้วผมยืนให้ดูยืน
รู้สึกว่า C C C อย่าเพิ่งออกมานะ
ดูด้านหลัง
ผมดูก่อนเขายึดป่ะ มีป่ะ
ออกกลับแล้วครับ
ไม่มี
เอยึดเอแล้ว
มี C มี C C มี C มี ระวัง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 
เอาตายเลย
ใครตาย
ชุบหน่อยชุบท่านทีพีอ่ะ
เอาแล้วมาช่วยผมหน่อย
อยู่ไหนกัน
กล่องด้วย
เขายัดแล้วเขา C แล้วเขาเก็บ C แล้ว
โหยิงคนแม่นเลยว่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพิ่งออก
ลองหน่อย นี่
เฮ้ยโดนหนึ่งไม่ตาย
โดนไหม
โอเค อุ้ย
โดนหนึ่งแต่ไม่ตายอ่ะ
เก็บ
เราเก็บควรไปส่ง
เขากำลังมา เขากำลังมา C แป๊บหนึ่งแอบก่อน
โอ้ย หั่นเร็วมาก
เอบีบีผมยังอันนี้อยู่
เดี๋ยวเก็บ C แป๊บหนึ่ง
โอ้ยเขามาสองแล้ว
เฮ้ยโอ้โหผมมองไม่เห็นเลยอ่ะ
โอ้โหโดน
โดน
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
อย่าเครียดนะทำใจสงบ
C C มีหนึ่งนะ
ตั้งสมาธิ
C มีแคมป์หนึ่ง
เฮ้ยเราคือรอบหลังได้ไหมฮะ
ฮะ
เอาคือรอบหลัง
ได้ อ่ะ ไป
เขาอยู่
ข้างนอกข้างนอกข้างนอกหนึ่งข้างนอกหนึ่งข้างนอกหนึ่ง
นี่อันหนึ่ง อารมณ์
ดีว่า
โอ้โห
นี่ซีเรียส
วิ่งยิงเลย
ใช่
นี่ซีเรียสไปก่อน
นั่งอยู่เลยเนี่ย
เอ้นอมีหนึ่ง
ข้างนอกมีนะ ตอนนี้เขากำลังวิ่งลงข้างล่าง B ข้างล่างข้างล่าง C
แล้วมันมีอะไรอยู่หนึ่งตัว
เดี๋ยวผมเก็บแล้วหนึ่ง
ยึดอยู่ช่วยด้วย
ยืดหน่อย
ยึด B แล้ว ผมยึด B อยู่ ข้างบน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 
บน
บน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 
ข้างบน B บน B
จะออกไปแข่งกับเขาแต่เมื่อพาเขา
เขาลงมา B แล้วลงมา B แล้วหนึ่งคนสองคนเลย เก็บแล้ว
เอดิคนครับ
โอเคสองตัวผมเก็บแล้ว
โอ้ โอ้ย
A ระวัง A
มุม
อะไรวะเนี่ย
ลองมุมลองมุม
มุมมุมมุม
โอ้โห
ตามไว้หน่อยตามไว้หน่อย
ไปไหนเนี่ยผมจะเดินทางไหนดีอ่ะ
เก็บละ
โอเคยึดด้วย
โอเค
ไปชุบด้วยชุบด้วยชุบชุบขอบคุณมาก
เอ้ย ที่แบบนี้เพลงผมดับนะ
อืม
ใน A หนึ่งตัวใน A หนึ่งตัว
โอเค
ตอนนี้ผมเกิด B
ผมดูบีอยู่ใครก็ได้ไปหน่อยอะ
ผมอ่ะผมพูดได้เลยอ่ะ
เชิญ
ไปกันสัก4 คนนะผม3 คนนี่แหละเอ
ข้างบนข้างบน
ไปไปเด้อโดน
ไปกันเยอะๆหน่อย
โอ้โหยิงไม่ได้เว้ยเป็นบอย
อุ้ยแวนอุ้ยเทพไข่ต้อน ลงประตูแล้วไฟเอ
โอเคผมเก็บเป็นบอยแล้วเป็นบอยเก็บแล้ว
ไม่ไป
โอเค
ครับ
เดี๋ยวผมวิ่งไปกับท่าน
พยายามเอาเอให้ได้นะ
C C C
พอเรากำลังลดลงเรื่อยๆตอนนี้
มาไงวะเนี่ยผมไม่เห็นศัตรูสักคนอ่ะ
โอเคผมเก็บแล้วท่านแก๊ป ผมเอา C แป๊บเอา C แป๊บ
เฮ้ยผมออกเพนออกไปออกมาละ
ท่าน GP เฮ้ย
ดัก
โอ้โหออก B
เอ้ามันมาแล้วเหรออีกคนนึงอ่ะ
ผมจะไม่ออกจากหน้าที่ตรงนี้นะ
โอเคได้ตามสบายครับ
ไอ้บัก
เขาอยู่ตรงกลางนะตรงกลางทางเดินตาทางเดินหลบอยู่
มันเดินผ่านหน้าถางกันมาเลยน่ะมันเข้าไปเลย
เขาหลบอยู่
รู้สึกจะเหลือแค่ผมคนเดียวนะที่ยังไม่ตาย
เก่งขึ้นเลย
เฮ้ยเขามาแล้ว
สุดยอดละ อุ๊ยโอ้โห
โอ้ยในใต้บีฮะมีหนึ่งผมมองไม่ทันเขามาหรือมา
ผมได้ยึดเอแล้วครับ
โอเค
โอ้ยยิงแล้วตอนเนื้อตายเลย
เดี๋ยวผมไปช่วย A
ช่วง
เดี๋ยวผมวิ่งหลังให้
เอผมไป
ใจเย็นแล้วแล้ว
ไปบีไปบี
ระวังระวังข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเดี๋ยวผมวิ่งหลัง ผมคุมหลัง
บีทางเล็กเนี้ย
เขาบวกข้างหน้ากันอยู่
เฮ้ยตายด้วยกัน
เปิดเพลง
ทางใหญ่นะ
ตอนนี้ A โดนใช่ไหม
โอ้โห ใครตายเยอะก่อนชนะรู้สึกว่า GP ชนะนะครับ
ถูกต้องใครตายเยอะ
โลกแตกมาไหม
อ้าว เอ อยู่เดียว
เดี๋ยวโชว์กลางแกที่จีจี
โอ้โห
ระวังไก่แต่ไก่ย่างนะครับ
บนเห็นแล้วเห็นแล้ว
ระเบิดตุ้ม นั่นไงแอด
โอ้โหเยอะเยอะ
ไหนอะ
ยิงไม่ตาย
ไม่เป็นไร เราเข้า A ครับ
จัดฟาร์มัสนะผมว่าได้
เอาเฮ้ยเอาค้างมา
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวคะแนนเราทำเขาลดได้แค่20นะ
ไป A อย่างดีที่เราลดนะ
โอ้
เขาหลบอยู่เขาหลบอยู่
โอเคโอ้ย เข้าไปทำไมวะเนี่ยโอ้ยกู
โอ้โห
อุ๊บ ซีซีซีล่างล่างซี ล่างซียึดอยู่
เปลี่ยนปืนได้ปะ
ได้ได้
ได้แต่ว่าห้ามใช้
ห้ามใช้ปืนโกงหรือ
ปืน DLC
ปืนแบน
ตอนนี้ซีโดนยึดเหรอ
เรา
ตอนนี้เข้า A ได้ไหม
พอแล้วครับแล้ว
จะพยายาม
เขาดักอยู่ A อ่ะ
แพ้ราบคาบเลยอ่ะ
เขาดัก A อยู่อนันต์ดักอยู่
อืม
อย่าคิดว่าแพ้ชนะก็ต้องชนะ
ก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรได้ เจอทีมระดับนี้ สวย โทษที โทษที
หลัง
โทษที
ไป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 ยึดบีฮะ
ยึดบียึดบียึดบีผมลงเอง
เดี๋ยวผมดูบีเองไปเอเลยไปเอกันเลย บีทางเล็กมีหนึ่งฮะ
โอเค
เอาเข้ามาบนบอก แวนบอยเหรอไหนวะเนี่ยโอ้ยปาระเบิดมา
ตอนนี้อยู่ซีกันเหรอ
ผมอยู่เอ
บีโรแล้วฮะ
โอเค เข้าไปเลย
ผมอยู่เอผมอยู่เอ วอลันจีได้ไปแล้วครับ
รู้สึก skill จิ้มของเรานี่มันไม่ค่อยมีประโยชน์
ครับ เพราะว่าเกมนั้นเจ็บเยอะมากครับ
โอ้โห
โอ้โหเหลือผมคนเดียว
โอ้ ผมกากสุดนี่หว่า
no ไม่นะแล้วจับจีบี อยู่บน
ตอนนี้ โอเค อยู่บน มันเขาอยู่ข้างล่างซีกัน เดี๋ยวผมเข้า
นี่เราหมูจับ
เดี๋ยวแข่งโยแป๊บนึง เมดิกผมไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวลงล่างลงล่าง
โอ้ชิ
ไปดูเอไปดูเอกันหน่อย เอโดละ
โอเค
โอ้โหติดเหล็กอีก
ผมโดนเขาเห็นแล้วโดนเขาเห็นแล้ว
ไหน เขาเห็นผมแล้วด้วยเนี่ย
โอ้ยจีพีระเบิด
โอ้โห
ระเบิดอะ ยิงชู
โทษ
แล้วไง
สไลด์วิเดอร์
เสือเป็นบอย
แล้วทำไมแมตช์นี้แวนบอยไม่นี่เลย เอาละครับ
นะครับตอนนี้เราแพ้ครับ
แอนพอยไม่ขึ้นเนี่ย
ครับ
ครับทำไมอ่ะจะเกิดอะไรขึ้น
แพ้ชัวร์
ชิปขาด ครับขึ้นที่เรือหายไปเลยครับ
เออหลัง
จบเกม
โอเค
ขึ้นเราขึ้น
สุดยอด
แต่นั้นก็ดีไปตอนสุด
เฮดเฮด
โอ้ยแพ้แล้ว
เปลี่ยนแผนกันหน่อยไหม
เออ
ดักเอาดีกว่ามั้ง
เอา C กับ
ฮะ
B
ดักไหม ไม่เอาซี
ไม่เอา C ตัด C ทิ้งไปเลย
ไม่เอาซีไหม ไม่เอาซีไหม
เราจะกด ออกไป C เอง
เอ
ฮะ
มีหวังไหม
เปลี่ยนเป็นเราจะเขาไป C
อืม
เขาออกไปข้างนอก
โอ้แค่จะยึดอันเดียวยังไม่มีปัญญา <laughs> จะให้กดให้เขาไปข้างนอก
ต้องทำได้
เอาไง เอาไง จะเอาซีไหม แผนต่อไปแล้ว
เดี๋ยวเมดิกทุกคนเลยโอเค เต็มแล้ว
โอเค เล่นแอสซาวหมดเลยใช่ไหม
ต้องกินเขา เนี่ยที่เรียกว่าคะแนนอะให้เขาสัก80อ่ะจัดให้เขาเลย
อืม
ไม่ดูเลย
เอางี้ไหม ผมคิดว่า C เราไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวผมไป
ทิ้งไปเลยฮะ
A กับท่านลี กับท่าน GG
ดักหลังด้วย
เนาะเดี๋ยวผมดักหลังเอง
เอาแบบไอติมจังอะไรนั่นเลย
โอเค
ครับ
เริ่มแล้วครับ
ถ้าเราชนะได้นี่เราเทพเลยนะ
ลองดูประสบการณ์
เทพมา
จะทำก็ทำได้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะรอท่านปาล์มเขาบอกก่อน
โอเค จัดฟาร์มัสมาแล้ว
ผม AEK เอาละครับรอทูครับ
อ้าวตัวอีก
รีรอบอีกรอบหนึ่ง
เราชื่อ
เมื่อกี้
ดีเทพ
เราเคยเล่นกับทีมนี้ cK มาแล้วในเซิร์ฟของเขา เขาก็โชว์ความเทพมาแล้วใช่
ก็แพ้ตลอดอ่ะ
<laughs> เราเอาประสบการณ์จากเขานี่แหละครับ
ก็กัดเขาได้ประมาณ30
ดีฮะเห็นท่านลีนี่สุดยอดนะฮะผมยอมรับเลย
พิกเตอร์
เอาละครับน่าจะเริ่มแล้วนะ ฮะจะบอกว่าผมหลุดอ่ะ
ไม่รู้
ไหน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 
อ๋อไม่หลุดเว้ย
มา
ไม่หลุดแค่นี้
ตกใจ
ถ้าเราเล่นได้สักแบบเหมือนในเซิร์ฟท่านเปล่า
เอ
<laughs> จะเป็นอะไรที่สุดยอด
อ ในนั้นมันมีแต่ไก่ย่างวิเชียรไก่ย่างชีไก่ย่างปลากระ
โอเค มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
หลายไก่ มันเราจะอย่างนี้ขี้พุก
เจฟาร์มาดีกว่าจัดฟาร์มา
เอางี้เดี๋ยวผมไป B กับท่านลีกับท่าน GG
โอเคไป
นะที่เหลือยึด
โอเค
A นะ เดี๋ยวผมจะไปดัก
ครับ
คุมเอไว้
เดี๋ยวผมไปอยู่ตรงตำแหน่งของไอติมจัง
โยดู หลังซีไว้ด้วยนะหลังเอฮะดูแบบเผื่อเขาจะเข้าทางซี
ให้ท่าน GP ดูหลัง
ใช่
A ก็ได้ครับเดี๋ยวให้ท่านแก๊ปวิ่งไปยึด A โอเคไหม
ครับ
โอเค
ที่สองผลออก
โอเคนะ
เดี๋ยวเราไป
ดัก
G กันใช่ไหม
โอเคไป A
เราไป B กัน B เราไป B กันใช่ไหมครับท่านหลี
ไปบี
ท่านโอ้
ครับผม
เราไปบีเราไปบีนะ
เดี๋ยวท่านลีกับผมแล้วก็ท่าน GG ไป A เดี๋ยวผมไปแล้วครับ
โอ้โหบอก ฝั่งมัน
ผมได้อยู่หลังเอใช่ผมได้อยู่หลังเอใช่ไหมเนี่ย
เขายึดแล้ว
ไปแล้วผมตามมาแล้ว
เดี๋ยวผมไปอยู่ตรงไอติมจัง โอเคผมอยู่ไอติมจังแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยโดนแล้วดอกแรก
เขามาแล้วเขามาแล้ว
ฟามัส
เก็บแล้วครับ
<laughs>
โอ้โห เขามาแล้ว
เราไม่ยุ่งจริงฮะ
ดีแล้ว
คุมเอแล้วคุมเอไว้ได้แค่นั้นพอแล้ว
ได้
เขากำลังเข้า A อยู่ครับเดี๋ยวผมเข้าข้างหลัง
โอเค ผมเก็บเบสบอยแล้วโอเค
A
โลบีโลโลโลบี
ผมเข้าหลัง A ก่อน
ผมเก็บหนึ่งฮะในนั้น
โอเค
มีอีกหนึ่งเขากระโดดมาอย่างเท่เลย
เราคุม A ไว้
อย่าให้เขาเก็บเราไปมากกว่านี้นึก
ไม่ทัน
บีรู้สึกโดนยึดนะ
ใช่ใช่
บีเนี่ย
เดี๋ยวผมไปเอง
ครับครับ นั่นไงสองตัวรับ
ล่างครับล่างหนึ่ง
ไม่
ฟาร์มัส
ไม่รับไม่รับไม่รับอ่ะ
คือท่านอะไรอยู่
เดี๋ยว
หลังหลังหลัง
ด้านหลังอ่ะ แหลกอะ
เดี๋ยวผม
โอ้โดน โอ้ยเขาดักอยู่ตรงห้องแลบ
ไหน
คะแนนเราลดเร็วมาก
โอ้
ครับ เอ้ยข้างหลัง
คงจบเร็วหน่อยฮะรอบนี้
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยแหลกแหลก
เก็บยกทีมมันทีนี้ โอ้ cK
โหแป๊บเดียวรถพึบอะ
กองแท็บ yes
โอ้ย
อย่างน้อยก็ขอยิงได้สักตัวนะเอามา จัดมา
โอ้โหรอดักผมทั้งสองตัว
อามฮะอารันอารันอารันอยู่ข้างล่าง
ใช่แหละ
กำลัง
ประสบการณ์เรายังน้อย
กองทัพต้อง
เดี๋ยวผมไปเอผมไปเอ
เห็นไหมฮะ
ใช่เลยเทพใครก็
ไปหลังเอคนหนึ่งเข้าหน้าเอคนหนึ่ง
ผมเข้าหลังผมเข้าหลังเอง ตอนนี้เขามีดักซีอยู่ตัวนึงนะ
กลางกลางกลาง
เก็บแล้วครับหนึ่งตัวโอ้โห
วางมา
ฮะ
ยังไม่เออ
มันโอ้โห
แม็กหมดนะ
ระวังหลังระวังหลัง
ปล่อย
ระวังหลัง
ทีแล้วนี้ เฮ้ยดิจิตู้มา
อ้าว โทษโทษ โทษครับโทษ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
โอ้โห บีเพียบเลย ไปแล้ว
ถ้าอยู่พีคนเดียวน่ะ
บีบี
เดี๋ยวไปสมอ่ะ
เหมือนรู้เลย เหมือนมันรู้เลย
ไอ้นั่นไอ้นั่นใกล้ตายแล้วมั้ง ไม่เท่าเลยว่ะ
เอ้า
เขาอยู่บนเขาอยู่บน
ว่าอะไร
บนใช่ป่ะ
โอเค
เอาคนไปเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวต้องให้น้อยกว่า180นะเท่าเดิมเท่าเดิมไม่เอานะ
โอ้ยโอ้ย
อีกนิดนึง
มันอยู่ล่างกันอยู่ล่างกัน
ไปหลังบีไปหลังเลย
ผมตายเยอะสุดเนี่ยรอบนี้
โอ้โห ฮะเขาคงเอกฉันท์แล้วเขาคงจะไปแข่งกับ CA เขาแหละ <laughs> ประมาณนั้นนะ
อ้าว CIA ชนะ
เออปราบครับ
คิดว่า CK
อ๋ออ๋ออ๋อ ซุปเปอร์มวยซุปเปอร์มวย
ผมคิดว่าโฟกชนะ
โอ้โห
ปราบ คน
เฮ้ยไม่ตื่นด้วย
ไม่มีฉากเราหล่อๆแทงแน่สักคนเนี่ย
ไม่มีดิจะอ้อมนี่แบบไอ้นี่เลย
ชื่อทีมจิ้มแต่นี่ไม่มีใครได้จิ้มสักคนเนี่ย
ไม่มีใครจิ้มเลย
เออถ้าเราไปทำประวัติกัน
เฮ้ยถือไว้ก่อนเราหน้าด้าน
เขาดักเอปะเนี่ย อยู่
คือ เขาทุเรศมากปืนนี้
ไหนๆก็ไหนๆใช้ปืนที่ยังไม่ปลด
เอาเลยเล่นเลย
โอ้ยกระสุน
โอ้โห
ยิงเป็นแลมโบ้ฮะ
ผมเข้าหลังดีกว่า
50แล้วแต่ก่อนเราเอ้ยลดได้น้อยกว่าเดิมประมาณ ได้สัก75นี่เราน้อยกว่าเดิม
ใช่
เอาอีก สู้
ลงเลยลงบีลงบีละ สู้ๆครับ
แพ้แพ้ พี่เคเก่งเกิน
เฮ้ยสักวันเราจะต้องเก่งกว่าเขา
จะเป็นท่านโอย
โอ้โห
ไปเรียนจากปรมาจารย์
เขาไปเป็นทีมว่ะ สู้ไม่ได้จริง
ก็เราไม่ได้ซ้อม
เขาดักอยู่เขาดักอยู่เขาดักอยู่
ก็เคยลงแข่งมาหลายรอบแล้วมั้ง
ใช่แล้ว
มันบอย
เฮ้ย อีกสักสองไหม
เดี๋ยว ยิงเป็นบอยตัวหนึ่งก็โอเคแล้วเว้ย
ขออีกสักสอง ticket สอง ticket
เฮ้ย
สัก 75เนี่ย
แม่ เอาได้แล้ว
GG ไปก่อนเลยครับ
เอา GG
GG ไปก่อนเลยครับผมรู้ครับว่าชะตาผมเป็นยังไง
ตาเราในอนาคตเนี่ย
อ้าว175พอดี
โอ้ยโอ้โหสกอร์ใหม่อะ
อ่ะ ครับครับครับโอเคใช่
โอเคครับ
ที่แตก
แพ้ไปเป็นหมดท่า